ครับสวัสดีครับผม วันนี้ครับ เรานำพาท่านมาดู เกี่ยวกับพ่วงข้างที่จะทาสีนะครับแต่ทำสีใหม่ปีใหม่แล้วก็ทำสีใหม่ครับ ก็ต้องมาขัดล้างหน่อยนะฉีดอย่างดีเลยพ่นอย่างดี เดี๋ยวดูทำสีแล้วจะเป็นยังไง นี่นะครับ ครับซื้อไป ทำ ติดตั้งไปเป็นปีนะครับ เดี๋ยวเปลี่ยนสีใหม่ นะครับ นี่ อ่าลูกทุ่งอีสานด้วยครับนะเออ ติดตามชมกันนะครับ ครับถูกใจกดไลค์กดแชร์นะครับนี่คนฉีดก็ เป็นฝีมือของเขาเองนะครับ นะอ่าล้างเลย นี่ทำให้ดี เดี๋ยวสีจะไม่ติดนะครับเก่าละปีใหม่ก็ทำสีสักทีนึง นะครับ โอ้สภาพรถก็ยังไม่เก่ามากนะครับ แต่ว่าจอดไว้นาน นะใช้บ้างไม่ได้ใช้บ้าง หลังจากทำงานหนักมาก็เปลี่ยนสีให้หน่อยปีใหม่แล้ว เอานะครับ เดี๋ยวเราไปดูวิธีการทำสีนะครับ ว่าจะออกมาในรูปแบบไหน
โอ้ การทาสีพ่วงข้างนะครับนี่ โอ้ยทาแดดแดงๆเลยครับก็กลัวสีจะไม่แห้งนะ <laughs> นี่นี่เจ้าของทาเองครับ นี่ สปริงของเขาเป็นสีแดงเออนี่เขาเก็บสีนะครับอยากได้ใหม่ก็ต้องทาใหม่นะครับไม่ต้องสร้างไม่ต้องจ้างช่างทำนะครับทาสีเองเลยนี่คันนี้เขาจะมี หลังคาด้วย นะล้างแล้วก็เอามาตากแดดนะครับนะตากแดดแล้วก็ทำสีใหม่เดี๋ยวจะเอาไปโชว์อ่า นี่นะครับ เดี๋ยวดูกัน สวยหรือไม่สวย อยู่ที่คนทาครับผม
ครับนี่ก็ทาสีเสร็จเรียบร้อยแล้วครับแห้ง เออ โอ้เจ้าของทาเองนี่ก็เป็นอย่างนี้แหละครับ นะนี่ทาได้เลย อ่าเดี๋ยวเราใส่ดูดิ เอารถมาเทียบใส่ดู ว่า ทาสีแล้ว ขับขี่ไปแล้วมันจะงามไหม นะ ครับคันนี้ก็ติดตั้งแบบสลักด้วยนะครับ นี่เจ้าของเขามีความชำนาญ ถึงจะใส่เองนะครับนี่ เออ ใส่เลยข้างหลังมันห่างไปเปล่า ครับจะใส่ข้างหน้าก่อนนะครับ นี่ ใส่ข้างหน้าได้ก่อนเปลี่ยนที่ก็จะใส่ยากนิดนึงผิดนิดนิดหน่อยหน่อยเพราะว่าระดับนะระดับที่ไม่เท่ากัน
เราดึงนิดเดียวก็เข้าแล้ว
ครับหน้าเข้าแล้วครับ
เข้า
เรามาดึงหลังเข้า
เข้าแล้วอาจารย์
เออ เออตรงกลางอ่ะ
ตรงกลางเดี๋ยวก็ พุดเดียวนั่นแหละ
เอ็น เอ็นอิฟเดี๋ยวเออ
ของง่าย
กระชากนิดเดียว นี่ เอาขาตั้งขึ้น
ตั้งขึ้น
ขาตั้งขึ้น ข้างหน้าด้วยครับข้างหน้าด้วย เออโอ้ยทำสีนี่นานนมพอจะเสร็จเนี่ยทำเองเนี่ย ก็ทาไปเลยครับ นี่ เอาไปลองดูสิ แหมขี่มาไกลนะครับนี่ ต้องมาทำสีเอง ช่างไม่ว่างครับ มันเลอะก็ทำซะหน่อยนึง ไปนู่นแหละ ค่อยๆไปเด้อ โชคดี ครับวันนี้คลิปนี้ก็มีเท่านี้นะครับขอบคุณมาก สำหรับผู้ติดตาม ขอบคุณครับ สวัสดีครับ